โควิดวันนี้ ไทยพบผู้ติดเชื้อใหม่ 23,618 ราย เสียชีวิตอีก 49 ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 23,618 ราย ผู้ป่วยสะสม 734,727 ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม 2,958,162 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 49 ราย เสียชีวิตสะสม 23,070 ราย หายป่วยเพิ่ม 18,939 ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว 223,414 ราย